นะหลังจากการโผล่หน้า โดยการพุ่งตัวไปด้านหน้า ให้นักเรียนจัดระบบของร่างกาย โดยยังไม่ต้องเตะเท้า ทักษะต่อไป คือการพุ่งจรวดโดยใช้อุปกรณ์ การใช้อุปกรณ์หลักของการพุ่งจรวดก็คือการจับโฟมยาวนั่นเอง แต่นักเรียนก้มหน้า นักเรียนก้มหน้านะครับ เมื่อนักเรียนก้มหน้าเสร็จ การเป่าแล้วกั้นยังอยู่ในทักษะเดิมที่ได้เคยสอนไปเบื้องต้นแล้ว นับจังหวะ 3คำว่าจังหวะ 3 คือก้มหน้าเป่าแล้วกั้นนับ 1 2 3 แล้วเงยหน้า ก่อนที่นักเรียนจะเงยหน้า ทักษะเบื้องต้นคือ 1 แขนซ้ายและขวา จับโฟมในลักษณะหนีบนะครับ แขนตึง ขาตึง กรณีเตะเท้าอย่างงอเข่า อย่างงอเข่าเหยียดให้ตรงนะปล่อยอิสระแล้วเตะให้เกิดฟองนะครับ มันจะเพิ่มความเร็วให้นักเรียนก้มหน้าให้คางชิดหน้าอก ดูจากครูแบงค์จะสาธิตให้ดูการพุ่งจรวดโดยใช้อุปกรณ์ แบงค์เดียว ถีบก้มเตะเท้านับ 1 2 3เงยก้มหายใจ 1 2 3เงยหายใจก้มแขนตึงเท้าเตะเงยหายใจ หลังจากนั้นครูแบงค์จะเตะกลับมานักเรียนจะได้เห็นทางด้านหน้าโฟมอย่ากดโฟมลงไปในน้ำให้โฟมหรืออุปกรณ์ของเราเสมอกับผืนน้ำนะครับ ดูการก้มหน้า แล้วอย่าลืมที่สำคัญครูชัดจะพูดเสมอเลย เป่าแล้วกั้น เป่าแล้วกั้น นับ 1 2 3 เงย เป่าแล้วกั้น 1 2 3 เงยก้มนับ 1 2 3 เงยก้มเป่าแล้วกั้น 1 2 3 เงยก้มเป่าแล้วกั้นเงยหายใจก้มเงยเป็นอันจบในเรื่องของการพุ่งจรวดโดยใช้อุปกรณ์ คลิปต่อไปจะไม่ใช้อุปกรณ์ทักษะเดิมทุกอย่างเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของการเตะเท้าการก้มหน้า การวางแขน เปลี่ยนตรงที่การวางแขน เดี๋ยวคลิปหน้าครูชัดจะบอกเองว่า เราจะให้มืออยู่ในลักษณะไหน ฝ่ามือเราอยู่ลักษณะไหนนะครับสำหรับคลิปนี้การใช้อุปกรณ์จบเพียงแค่นี้